สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมดีเจฟิต Eztrolia สวัสดีแล้วก็เรามาอยู่ในโปรเจกต์เอ่อ อะไรวะ ชิบหายแล้วเด้อนะฮะ ใน จี ที เอ ออนไลน์กับพวกผมนะฮะ Moddam_Gamer แล้วก็ Mr.Phob Cast Gaming นะครับ โดยมี เอ่อผู้ร่วมเกียนหนึ่งท่านนะฮะวรายุทธนะฮะ โอเคคุรุมะ เซนโตโน่เนาะ
ผมเรียกเซนโตโน่มันแรงสุดละ
ผมก็เซนโตโน่ฮะ
ไม่เซนโตโน่ก็แอดเดอร์นะแนะนำ
จ้ะ เซนโตโน่ เพลงกูห้ามติดลิขสิทธิ์
นี่อยู่ใกล้
ห้ามติดลิขสิทธิ์ no bitch
แล้วก็
ready ฮะ ready
ฮะ
แพ้ผู้รับชม
แน่นอน
ready เหรอ confirm เนี่ย สามสองหนึ่ง ไป มาแล้วมาแล้ว
เซนโตโน่ เฮ้ยทำไมรถผมลอยบนฟ้า
รถได้
อ๋อ
ทำไมรถตกอ่ะ
เอ้า เออ
อ๋อแสดงว่ายังผมยังไม่ได้ให้ map มั้ง โอเคแป๊บหนึ่งนะ ผมเดี๋ยวผม <laughs> หยุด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 อัดเลยหยุดอัดเลย
เอาทำไม
เดี๋ยวผมให้ลิงก์ map ไปดีกว่า รถลอยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวให้ลิงก์หยุดอัดก่อนได้
แล้วก็
ป้อนตัดป้อน
มีแมปโหลดเรียบร้อยนะฮะ
ไอ้ checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว
ยังไม่ได้เช็คเลย
ผมไปไกลแล้ว
โอ้ยคุณพบไปไกล
เฮ้ย น่ะ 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 ใครมา อันนี้วะ อ๋อ มันเป็นระเบิด
ผ่านแล้วเว้ย
โอเค
จังไรอ่ะ แม่งทิ้งกูไว้เลยอ่ะ เลว
ทำถูก
แล้ว
แล้ว
ว้าวแล้ว
ที่เธอเขา
เออทิ้ง
น่ะน่ะน่ะโอ้
ฉัน
แม่งบินอีกแล้วครับ
ฉันไว้ ตรงกลางทาง
ตรงกลางทาง
แม่งบินครับพี่น้อง
เมื่อฟิตเจอ
เฮ้ย
ทางที่ดี
เฮ้ย ว้าว ว้าว ไม่ man today man not today
อาชีพนี้
เฮ้ย
เกมมากระตุกแล้ว เป็นสาเหตุอะไรไม่รู้อะ
ชิบกายตก
ใช่เราใช้ point
เวง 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 ตัดคลิป That a bill people ไอ้สัส
ตัวอัดไม้แม่มเลย
เปิดเรียบร้อยนะฮะ จังไรอ่ะ แบบ <laughs> เออ
จี ที เอ เป็นเกมที่จังไรมากฮะ
แน่นอน เวเคิลมีเจ็ตเหรอ
Yeah เรามามึนหัวแล้ว
อันนี้ให้ขับเครื่องบินเหรอ
กับการขับใช่คุณฟิตเลือกเองเนี่ยเลือกเองไม่รู้ด้วย
นี่เลือกเองโหอย่างผมมันต้องสีน้ำเงิน
อย่างผมนี่ต้องสีชมพู
Your bed
ชิบหายเกชิบหายตุ๊ดนะ
ขอสองพันห้า
โอ้เบ็ดสักร้อยเดียวพอแล้ว
เหี้ย
ยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งเสียเยอะ
กรรม
โอเค
ย่อ
มา
บังคับบังคับยังไงอะ
ครับใช้ดัมแพดนะดัมแพด
ทำ อันนี้ให้ทำอะไรฮะเนี่ย
เขียเขียบินนะ
อ๋อวรายุทธวรายุทธตกแล้ววรายุทธ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เอ้ยคนพบเครื่องบินเร็วกว่าอย่ามาชนกันดิ
ชิบหายละคุณพบเป็นผู้มีประสบการณ์
ไม่เคยมีเลย
ลา
ดูเครื่องบินผมมันช้า
ผมช้ากว่าไม่ดีกว่าเหรอ ก็เครื่องบินลำเดียวกันนะ นี่จะชิบหายบลูชิบหายบลูอ้าว
<laughs> เฮ้ยเฟรมตกอ่ะ
โอ้ ชนกัน
ปิด action ละขี้เกียจขี้เกียจละเกียจไม่พร้อม
เอ้าเวงไม่ผ่าน checkpoint ตะกี้นี้ มาข้ามข้ามอันใหม่แล้วนะฮะ
เยดโดยินไม่อยู่ที่หนึ่งละ
แม่งเกรียน เฮ้ย แล้วแม่งค้างเลยเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยตายเอง ตอนนี้แพ้อีกแน่นอน
อันนี้อัดอยู่ไหม
อัดอัดอยู่อัดอยู่
โอเคผมไม่ผมหยุดอัดนะเฟรมมันตกอ่ะ
ผมยังอัดอยู่เลย
ผมหาวิธีแก้ไขก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งตกอีกแล้ว
ยิงโคง
โกงอะไร
ปิดเตาเหอะ รอโดนแบนอะ
เฮ้ย
ทำไมข้างหลังเป็นงั้นนะพวกข้างหลัง
Holy shit Holy shit
อ้าวซวยแล้วข้าม checkpoint
ตะกี้ก็ข้าม checkpoint ไม่เป็นไรเพื่อน
เออ ยิงแม่งเมฟ
ยีนมึงพิ้วเหรอยีน ไอ้เหี้ยข้าม checkpoint จังไรไอ้ยีนมึงเพื่อนจังไร เหี้ยนั่นเนี่ยตายอีกแล้ว เวนเอ้ย
โอ้ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
ผมแม่งที่โหลตลอดเลย
กำ
พวกนี้ห้อยพระมาดีเฮ้ย ชิบหายบลูแม่ง
ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที
เอออย่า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  ไอ้เชี่ยลลงดอยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอ่ะ
Wrong way wrong way
โอ้เย่ อืม
แม่ง wrong way ทีเดียวแม่งเครื่องตกเองเว้ย
โอ้เย่
ดี เอ็น เอฟ ใช่ไหมเดี๋ยวได้ ดี เอ็น เอฟ อีกอีกรอบหนึ่ง
ไง เรามีใครที่หนึ่งดวน อ่ะ
เฮ้ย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  อีกแล้ว ว่าวอีกแล้วอยากจะบอกว่าว่าวโคตรพ่อ
เป็นหนึ่งนะจบก่อนโปรแกรมในกี่โปรเซส
ผมปรับเป็น Windows Mode นะเนี่ย นี่ผมแพ้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแพ้ตลอดอะผมอะ
มึงเคยชนะอยู่หรือเปล่า
น่ะอีกละอีกละกูแม่งขึ้นอีกละ
อืม ฟิตทยานฟ้า
ฟวย
เท่าที่เดาๆอยู่มึงน่าจะเคยชนะอยู่
เครื่องบินนี่มันเกมแยกสมองจริงเลย
เอา
โคตรแยกประสาทอะ
เลสเอทอิน บ้า
อีกละค้างละ ดี เอ็น เอฟ
อ่าดูคน
Definant Dinanfi
เจ พี สิบห้า
ได้สี่ร้อยเอง
หกพัน
เอ๊ะแค่นี้ เวง
เออ
ใครก็ได้พาภารกิจดีๆหน่อยดิ เออไม่เอาเครื่องบินแล้ว
ก็คุณเฟซเลือกเองนะ
เออนั่นดินึกว่าแบบว่าเครื่องบินมันจะปล่อยตัวเหมือนฟ้าเจ็ดไง ฟ้าหกเนี่ยไม่ใช่ฟ้าเจ็ด เข้าใจว่ามันเฟลอะเอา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 
กดไลค์ดิครับ
ชิบหายเส้นตาย
กดไลค์ดีครับคุณเฟซ
ตรงไหนครับเนี่ยผมยังไม่ได้ออกเลย
Enter ฮะ เอา
เออนี่
นี่มันต้องอย่างนี้
อันนี้ดีกว่า
มอไซค์
อันนี้ดีกว่า
โอ
ไอ้ยะ
้
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะ
อยากได้ปั่นจักรยานมากกว่าน้องเนยรักโลก
รักรักรักโรค
แม่
กระ
แล้วเขาไปซ่อนที่ไหนอ่ะ
นั่นดิ รักโรค
รักโลก
ผมยังไม่ได้เข้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระตุกอยู่
เออ ทำไมผมอัดแล้วเฟรมมัน drop อะ
ผมอัดเฟรมก็ปกตินะ frame drop นิดนึง
ตอนไม่อัดตอนไม่อัดนี่ไป โคตรลื่น เอ พี เอส วิ่ง
ผมนี่เป็นบางช่วง
เก้าสิบแปดสิบ
เรียบร้อยผม
บางทีนี่ค้างไปเลยอะ
ผมเข้ามาละ
ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเธอถึงชื่อตาย
นั่นเด
Last try ว่ะ
เรียบร้อย
กดเลยอะ
กดเลย
กดเลย
Enter yeah yeah
กดเลย กดเลย จ่ายเลย
โอ้โหบาติอยู่แล้วระดับนี้
แน่นอนอยู่แล้วไม่แน่นอนเจ๋งเลย สุดยอดกดไลค์
บาติ บาติเป็นเพลงเป็นทีม เป็นทีมฟุตบอลนะ ดูดิสเปน
บาติ
บาร์เซโลนา
confirm สีน้ำเงินอยู่แล้ว
confirm ดีครับรอใครจะบินนะ คุณฟิตนะ confirm ฮะ
Ready
กาก้า
ขี้มูกเซ็กซี่ น่า
น่าชื่อคลิป
ขี้มูกเซ็กซี่กันทั่วหน้าอืม
โอเค ยิงกันได้ไหม
อย่าเลยยิงเลยขี้เกียจ ไปแล้วเว้ย
นี่ยิงก็ได้นะยิงด้วยยิงตีกระสุนนี่เลย ว้าย
ยิงแต่ยิงแต่คน
ดีดูเซียน ทำเซียนมาเรียนมา
โอ้โห ผมแม่งโลสุดเลย
เอื้อ ทำไมตาย
ทำเซียนผมตั้งแต่สืบมา
กังหันบ้าน
ไอ้วลายุส
ประยุทธ์
ไอ้เหี้ยวลาตุสผิด
เออ
ผิดที่
รู้สึกผิดเลย
เอาผิดกันหมด
มันต้องมีใครเลยเรียนเหมือนผมแน่
แน่นอนผมเลยตะกี้นี้
ผมว่ากดเลขห้าจะยกล้อง่ายกว่านะ
เดี๋ยวนะกดหมอบยังไงวะ
กดชิป
ชิบหาย
นั่นคือ นั่นคือกระบวนการเรา
อู้ชิต
ข้อดีของการโหลดรถในเกมนี้คือมันจะบังคับง่ายและเร็วเร็วนะ แนะนำ
อู้ชิต
ไม่ให้ frame drop frame drop เลี้ยวยากมาก
โอ้ย frame frame drop frame drop โหมดดรอปไม่ได้พูดเลยผม frame drop เลย
frame drop frame drop frame drop
อันไง ตก
เออ
ไอ้วลายุทธแซงไปแล้ว
drop
เอา
มิสเตอร์พบตอบแล้ว
วลายุทธไปแล้ว เฮ้ย frame โล frame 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 drop
เออ มิสเตอร์พบตามภาพมาแล้ว
frame แม่ง drop เว้ย ปวดหัวเลย ปวดหัวกับการ frame drop นั่นแหละ
ใช่มันจะแบบ โมโห โอ้โหคุณ คุณพบแตกป้าย
หน้าผมนี่จริงจังมาก
นี่มันเขื่อน
อ่า
ไอ้คุณฟอบ ทำไมกูต้องกระเบรกตรงเส้นชัย
แม่งอีกแล้ว กูที่โหลอีกแล้วอะ
เอา
เขา
ขี้มูกเซ็กซี่ขึ้นที่โหลอีกแล้ว
โอ้ my god
เมื่อกี้นี่สูสีดูดีมาก นะครับ
ขี้มูกเซ็กซี่
คีมูเซ็กซี่
ซี
เอาชื่อขี้มุกตกน้ำไหม
อือขี้มูกเซ็กซี่
ใครตกน้ำ
เฮ้ยกูที่สี่อีกแล้วอ่ะไม่
ใครตกน้ำมาแหละ
ไม่รู้ ขี้มูกเซ็กซี่
เออไม่แก๊ส
ขี้มูกเซ็กซี่
อย่าแย่
เซ็กซี่โอ้โหดูมันทำท่า
จริงๆต้องเป็นผมที่จะไปนั่งตรงนั้นที่ไปยืนตรงนั้นนะ
เบิร์ดรักทุกคน เออ
ทำไมกูต้องมาเบรกทำไมกูต้องมาเบรกตรงหน้าเส้นชัยอยากจะรู้
ไม่เข้าใจ เอาเชี่ยไปกดกดไม่ใช่กดไลค์กดกดไลค์กดไลค์ดิอันนี้อะไรอะ Criminal Record
เฮ้ยน่าเล่นเว้ย
อืมน่าเล่น
ว้าว
มามามา
น่าเล่นน่าเล่น
เดี๋ยวตอนเลือกแมปที่ผมอาจจะตัดไปไง
อ่า นี่ผมขี้เกียจตัด
ผมนี่อัดยาว
ขี้เกียจตัดผมกดยาวๆเลย ยาวๆขี้เกียจ
พรุ่งนี้เช้าผมค่อยมาตัด
ๆอือหือ
ของผมยาวๆปล่อยไป
เพราะอาเซนอนแม่ง
อืม นอนนี่เท่าไหร่กี่โมงแล้วเนี่ย
ตีหนึ่งตีสองแล้วนอน
ว้าว มาเออนั่นแหละ เออ
ตื่นแม่งเก้าโมงสิบโมง
น่ะ ไอ้เวลายุทธเวลเก้าเลย
ประยุทธ์ประยุทธ์
เอา
ไอ้ประยุทธ์เวลเก้าแล้ว
fuck
ไป โยเย
Type Type Speed
What the
Fuck
เฮ้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ โอ้โหคนอย่างเราเราปั่นเสือหมอบต้องปั่นเสือหมอบอยู่แล้ว
อ่าแล้วทำไมผมยังไม่เข้า launching ผมกำลัง launching sex session อยู่
อือหือ
อ๋อรอแป๊บนึง
โอ้โห แม่ง จักรยานน่ารักสัตว์
ปั่นเสือหมอบในเกมมันต้องปั่นเสือหมอบเลยดิครับ
มาผม มาอย่างนี้เลย
เวลาใส่นี่แคมไปด้วย
ทีนิ้ว
สามสองหนึ่งศูนย์
ผมไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นอะ ready to play หมดอะ
เดี๋ยวมาดูแม่โอ้คุณเฟสเสียงเสียงเงินมาไกล ทำไมไม่มีคนปั่นเสือหมอบเป็นเพื่อนเรา
ไอ้ปั่นปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ปั่นยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่ากดแคปกด Caps Lock ดู
เอ๊ะ ทำไมไม่มีร้านขายปืนอ๋อ
เฮ้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ มันเร็วจัง ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย เสียงคีย์บอร์ดเยอะรัวๆรัวยิบรัวยับ
หรือว่ามันขึ้นอยู่ที่ stamina คนด้วยวะ
ผมว่าเนี้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ ได้เปรียบ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็เป็นกระโดดด้วย
ไม่ตายวะ
ซี
ขี้มูกเซ็กซี่
เออถ้าเป็นแบบช่วงเนื้อผมเฟรมจะไม่ drop หรอก
แค่แค่เลี้ยวผมก็ frame drop เรียบร้อยแล้ว
เลี้ยวเข้ามุมนี่แหละ อืมนำจริงจัง
ใครนำมานั่นน่ะ
ไม่รู้คนหน้าตาดีนำ
ฟอฟอยฟักกี้คิด เฮ้ยเฮียผิด กูกลายเป็นคนที่สี่เลย
ที่สี่อะไรกูที่สี่
อย่าตามผมมา กำลังเทกดกด Caps Lock รัวๆนะเพื่อเพิ่มความเร็วได้
กดอะไรนะฮะ
สคริปต์เล็กๆ Caps Lock
เอาชนอีกละ
Caps Lock รัวๆเลยเหรอ
ไอ้ปีเตอร์บ๊อบปีเตอร์บ๊อบ
เอา
ปีเตอร์บ๊อบเออ
กูชนอีกแล้ว ลุ้น เชี่ยกูยังไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ย เกมมีปัญหาป่าวะ
เจ เจปัญหา
นั่นไงผมว่าแล้ว
ไม่ไปที่สามไม่ที่สี่วะ
มึงแม่งเร็วเฮียแต่กี้กูตาย เฮียขอไม่ตายสักรอบได้ไหมเนี่ย
เอ้าเลยเล่น
ทำไมผมกด double มันไม่ไปวะ
กดแคปล็อกรัวเนี่ย
สีผู้ชูตาย
เฮ้ย มิสเตอร์โพกเอ้ยไม่น่าเบรกเลยโก
เบรกแล้ว
เรือติดค้างไงนี่เลย มอไซค์ก็ผิดแล้ว มิสเตอร์ฟิต มิสเตอร์โพกไม่ใช่เออเรื่องมิสเตอร์ฟิตทำไม
เย้ stamina ปวดมือชิบหาย ที่สี่ตลอดที่สี่เซ็กซี่
ขี้โมกเซ็กซี่
สี่เทสขี้มูกจอมเซ็กซี่ โอ้ยแค่ไม่สี่ร้อยเองอะโคตรกระโปงเลยกู ขอที่สามที่สองสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
หน่าบ็อกคิส
เอาล่ะฟิตได้ที่สามอะฟิต
ทำไมมีเสียงหัวใจ
นะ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 อีกแล้ว เฮ้ยมีแต่พบแม่งได้ตลอดเลยเงินรวยแล้วนะมัน
โกงโกงโกง
ไม่ได้โกงเลย
แบนมึง
เออถ้าผมไม่ชนถังขยะผมมันเข้าไปแล้วไง
อะไรอะ
ไอ้แข่งเรือไหมเอาไหม
เอาปะล่ะ
เฮ้ยมามามาสักครั้งชีวิตหนึ่ง
มันต้องลอง
ต้องลอง
ลองลอง
ไอ้เหี้ยกดผิด ไม่น่าเลยโก้
มันต้องลองนะหนึ่งชีวิตต้องลองเรือ
ทำไมวะ อ้าว อ้าวยิงเวลายุดโก ออฟไลน์
ไปละไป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 ละ
อ๋อ
โอเคเจอกัน
เจอกันตอนนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งนะครับเหลือพวกเราชิบหายแล้วเด้ออยู่สามคนนะครับผมก็มีชิบหาย
นะ
blue ชิบหาย black แล้วก็ชิบหาย pink นะฮะ red กับ red กับ green แล้วก็โกหายตัวไป
แล้วเสียงใครกดคีย์บอร์ดนะมันดังอะ
อ๋อเพื่อนผมอีกคนนึงครับอามกากซัมโบได
เฮ้ย
และ ซีชาร์ก
แบ็กสตีลดีฮะ ขโมยสีดำ
เยดเข้ยังเพลง
ไม่ต้องแคปไปแล้ว โหน้ำไม่ตัวดู เอฟ พี เอส เลย
ชิบหายแล้ว อันนี้ขอตัดนะ
โอ้โห
ใบอ่านพ่อกระตุก
โอ้ยไปเอ้ย
ใบอ่าน
ต้องเข้าต้องเข้ามาตรงชื่อใช่ไหม
ไม่ต้องพอไปแล้ว แม่งอัดปุ๊บแบบบินเลยครับ
<laughs>
เย้ ขี้มูกเซ็กซี่เออไอ้ยา
ทำไมกูขี่เจ็ตสกีขึ้นบก
Epic ขี้มูกเซ็กซี่
เอานี่กับนี่กับเยอะ
บอกแล้วโยน
ไอ้นี่ก็โอ้นี่จะไฟเยอร์ชักว่าวมาแต่ไกล
ไม่มีใครได้ยินเสียง
ไฟเยอะไกล
เครียดเลย
กด dislike ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยทันทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยอะไรดีอะ
อีกแล้วอ่ะ
นี่ตอนนี้เห็นแบบน่าเล่นดีอะ
เอาก็ได้
นี่จักรยานเซ็กซี่
เออ อีกแล้วจักรยานอีกแล้วอ่ะอีกจักรยานอีกแล้วนะ
เออ เออ เนี่ยตัวทำลายปุ่ม Caps Lock
เอ้ยเจริญพร
เนี่ย
ชิป
ปั่นจักรยานอีกครั้งนะ
ชิปกับ Caps Lock หรืออะไรครับกดตัว W กับ Caps Lock สินะ
Caps Lock Caps Lock
Caps Lock อ้าวแล้วไม่ต้องเบิ้ลเบิ้ล W เหรอ
ไม่ต้อง
เอาตะกี้ผมก็กดเบิ้ลตั้งนานนึกว่าใช้สูตรเหมือนกับอะไรวะใช้สูตรเหมือนกับ
ไม่เกี่ยวกันนะ
เอ็ม ทีเอ
แต่
เออใช้สูตรเหมือน เอ็ม ที เอ อ่ะเออไอ้สัส
เอ็ม ทีเอ กดลูกศรขึ้น
ลูกศรขึ้นแล้วมันทำอะไรวะ
มันจะเร็วขึ้น M
อ๋อ เออ
อะไร
ไม่ใช่
พูดพูดอะไรพูดอะไร
ไม่ใช่ใช้สูตรเดียวกับสูตร เอ็ม ที เอ ไง
เอ็ม ที เอ นี่มามาติเทปออโต้ไหม
ถูกต้อง แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยมัน เปลี่ยนไม่ได้ด้วยปฏิโทปฏิเทเทเท
ปาดโทษเช็ดมาแต่ฟักกินเฮ้ยยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
สี่ตัว
สกอร์
อืม
เวรกรรม
แล้วดูทุกเพย์
ready confirm น่าจะเอา อันนั้นแล้วอะ
สามสองหนึ่ง อ่าแล้วไม่ลืมที่เอารูปนี้ไปตั้งเป็นรูปปกเฟซบุ๊ก
ทำไมฮะรูปไหนฮะ ระหว่างนี้
เฮ้ยมันไหลไป เฮ้ยกองกอง
อย่า
เดี๋ยวคุณฟีไปแล้ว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 
ไม่ที่สามไม่เอาที่สาม ไม่เอา
ว้า
ไม่เอาที่สาม
ลูก อ้อย
ไม่เอาที่สาม
อุ้ย
ตัวนี้ควบคุมปุ่มเดียวเลย
กด ดับเบิล กดแพ็คบล็อกเชียวเดียวตอนนี้ ไม่ได้จับเมาส์เลย อ้าคุณป๊อปยายคุณป๊อปยายไม่แซงไม่แซงวะ
อ้าวตกไม่ตกไม่ตก
ไม่แซง
ไม่ตกมันไม่ตกนะ
ไม่แซงไม่แซง คุณป๊อปปั่นจักรยานมาตูดใส่
ผมก็ตูดใส่ปะวะ
ถึงตัวตูดใส่แบบโคตรน่ารัก แบบโยซ้ายโยขวาโยซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณมันเฟรมตอบทีเดียวคุณพบวิ่งไปข้างหน้านู่นแล้ว
โอ้ยชิบหาย ชิบหายบลูวันนี้ขี้มูกเซ็กซี่นะฮะ
โอ้ไม่ เย้
โหเข้าไปกันเร็วๆพวกเราไม่น่าตายเลย
ตายด้วยเหรอ
ตายตายตอนตะกี้นี้
ผมใช้สองนิ้วกด Caps Lock เลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ไม่น่ากดปุ่มปล่อยปุ่ม Caps Lock เลยพี่เตอร์พบนำไปแล้ว อย่ามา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  อย่ามาไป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 
เวง ฟ้า
โอ้ย
รอข่อยก็ได้
นะครับพอพอบทของ
ชิบหายพิงของเรานะฮะชิบหายตุ๊ด
เย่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  ฉันใจฉันใจ ไม่เคยไม่เคยจะลืม
ผมตายไปแค่รอบเดียวเอง
โอ้เย่ จบแบบนี้หยุดแค่เลยไหมผมว่าคลิปมันจะยาวเกินไปอะ
แน่นอน
อ่าเดี๋ยวรอคุณฟิตก่อนนะฮะแล้วค่อยตัดคลิปผมอะ
โอเคผมก็ตัดคลิปตอน คุณฟิตไปเอ้ย
มาดูผมดูผมโอ้ย ไอ้
เย่ ก็จะใช้แล้ว
โอ้ my god สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม
อ่ะปรบมือปรบมือ
เดี๋ยวหาเสียงเอฟเฟกต์ปรบมือ โอ้ yeah เอ๊ะ
ส่วนตัวส่วนตัวชอบ intro intro ของอาร์มซังมาก
ใช่
โอ้
โย
ตัด part เรียบร้อย
โอเคนะสำหรับวัน
นะ
ไปแล้วไป
นี้
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าฮะ
เจอกันใหม่
จุ๊จุ๊
เจอกันคลิปหน้าครับผมอะโจ้เฮ้ยที่หนึ่งมดดำอีกแล้วโอ้โหชิบหายชิบหายแบล็คของ
จุ๊จุ๊
คนหน้าตาดี
เรานะ หน้าดำแต่ไกลสุดยอด จีจี
คนหน้าตาดี
อ่ะ
บาย
เจอกันคลิปใหม่ครับ
บายบายครับ
ชอบก็กดกดไลค์กดเอ่อกดแชร์
เอาไปใช้
กดแชร์คลิปพวกเราสามคนก็ด้วยนะครับมีอะไรก็กดซับเอ้ย
โอเค
subscribe subscribe
ไปฮะบ๊ายบายฮะ